สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ EXEcutional Game Casting นะครับ วันนี้เรามาเล่น
กูปิว
พ่อมึงสิ เล่น Counter Strike Global Offensive นะครับ หรือว่าซี
ครับ
เอส จี โอ ครับ วันนี้เรามาเล่นพร้อมกับคุณเบนซ์และคุณมอสนะครับ
แต่เราคงจะได้ไฟกันนะครับผม
เราก็คงจะฟัดกันนะครับ
อ่านะครับถึงเวลา
นั่นไงคุณมอสไปอยู่ทีมตำรวจอะครับ
ก็กูไอ้นี่ไม่ได้ไอ้สัตว์ผัก
อ้าว รอบนี้แม่งหน่วยแซดไปหน่วยแซด
ปะ
การโดนดีดเป็นทุกข์ในโลกครับ
เหี้ย
แนะนำให้ไปปลดทุกข์ในห้องน้ำครับ
ครับผม
ขอบคุณครับ
บอกว่าทุกข์ในโลกครับไม่ได้ทุกข์ในห้องน้ำครับ
ยัง ยังไม่
Pick up the bomb เลยครับ
Grenade ออก Grenade ออกพ่อมึงสิ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย เยอะมากเยอะมากตรงนี้ตรงนี้ตรงบี
บีอะโอเคกำลังไป
มีงานเข้ากำลังงานเข้า
ไอ้มอสได้ยินแล้วไม่ก็ไปเอทันที
เออว่ะ เออว่ะเราลืมอะไรไปหรือเปล่า
<laughs>
เออ
โอ้ยผมโดนคอแล้วคออะไรวะ
มันอยู่ไหนกันวะเนี่ยกูยังไม่เจอใครเลยนะ
โดนเทลแมนยิงตายห่า
ยิงเหี้ยอะไรกันเยอะแยะ
สนับสนุนด้วยครับ
ไอ้เหี้ยกูเกือบกด E สิงแล้วไง
ติดไม่ได้
<laughs> เอามีดปาดแรกไม่โดน
ฮ่าฮ่า
ตายแล้วกูมาอยู่ในทีมกาก เอากูออก
มีแต่คนใน
โอ้ห้าศูนย์แล้วนี่หว่า
ไป
ได้
เอากูออกไปจากที่นี่
เฮ้ยเออมันตั้งทีมได้ด้วยนี่หว่าดูดิ
ขอร้อง
ตั้งอะไรนะ
เนี่ยทีมอ่ะ
ทีมอะไร
ที่ทีมอะนะ
ชื่อไง
ไหนอะ
เหมือนเหมือนเป็นแคนอ่ะดูในชื่อนี่ดิรายชื่อลิสต์ดิ
อ๋อเออเดี๋ยวไปตั้งมันเลยเดี๋ยวเดี๋ยวตั้งมันเดี๋ยวตั้งมัน
เท่ดีเท่ดี
เสียตังค์สอง
อุ้ยแม่ง headshot
ว่า
แซ่บ
ผมไปเฝ้าเอดีกว่าบีนี่แม่งคนเยอะแล้ว
มีคนเยอะเอาเข้าข้างหลังเอาก็ได้มั้งโหเยอะมากจริงปาถ้าปาระเบิดเข้าไปคงหลายศพอะ
ไอเราที่จะพูดดังก็ไม่ได้เดี๋ยวมอเราก็ฟัง
กูมีปัญหากูกดปุ่ม control ไม่ค่อยจะโดนเลยครับ
เอเคลียร์ครับ เอเคลียร์ครับเคลียร์
โอ้ตรงไหนวะเนี่ย โอ้ย
รู้สึกว่าจะมีแขกนะครับเอ
ตำรวจมันเหลืออยู่ สามคน
เอาไอ้พวกนี้มันเป็นแขกเหรอครับผมนึกว่าเป็นพวกอเมริกา
โอ้โหขอขอโทษครับชุยเฮ้ยบีวางบีบีบี
เออ บี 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 บี
กลับกลับกลับบีบีบีกลับกลับกลับ
อะไร
นายไอ้โมงหน่วยสัตว์อะวิ่งเร็วๆเลยบีบี
มันไกลนะครับ
<laughs>
เจอกี่คนวะโอ้โหยอมแพ้ดีกว่า แม่งเอ้ยใครไปสู้ได้วะ
ผ่านแล้วเหรอนะ
สติดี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 
เฮ้ยสู้ได้สู้ได้สู้ได้
สู้ได้กับบ้าแล้วไปแก้ไม่ทันหรอก
จะบึ้มแล้วนะจ๊ะ
งั้นก็ตายห่ากันให้หมดเลย
ล่าล้านอ่ะ
โป้งโป้งตายห่า
เรียบร้อย
แง่ใจร้าย ขนาดว่ามีเป้าเยอะๆแล้วมันอยู่ให้เหรอวะ มึงไม่ใช้ไม่ได้แล้ว
Grenade out. Go, go, go.
เจอแฟดอีกแล้ว
Easy peasy lemon squeezy.
ขยันปลาจัง เฮ้ยสงสัยบีต้องขอกำลังเสริมป่ะ
อุ้ย headshot อีกแล้วไอ้เชี่ยสันในโอ้โดนคนเดิมมันฆ่าอีกแล้วอ่ะ
เฮ้ย ส่วนบีนะอ้าวอันตายแล้วตัวแล้ว
เออนี่แม่งโดน headshot จากไอ้คนเดิมอีกแล้วเซ็ง
เขาเรียกว่า แต่แน่ เอือ เป็นอยู่กันเป็นฝูงเลยแคมป์ ซีซีโฟตกแต่ว่าไม่มีใครเก็บได้เฮ้ยมันเก็บไปแล้ววะ เออตกเฮ้ยเหลือคนเดียวแล้ว
โอ้อีมังกรโคโมโดนี่แม่งหลอยเนียนที่ไหน
Cheers, big fella. No, sir.
เชี่ย โอ้ยตาย
ร้อยครับโคมาโดโหดมาก เอาดาวไปเลย แนวใจแล้วไปเลย
ผมผมผมไม่แนวหน้าแล้วครับแนวหน้าผมตายที่เลยครับ
ผมเอาเป็นวัติกันมาใช้แล้วครับ
Move it, son.
มาเลยครับคราวนี้จะกี่ตีนก็มาเลยครับ
โอ้ยเยอะชิบหาย
เอเหรอ
ทำไมกูตายทั้งที่ไม่ได้ฆ่าเขาอีกแล้วสามรอบแบบเซ็ง
อ่ะใจเย็น
ไม่ไม่หรอกแม่งเจอหน้าแล้วยิง headshot ผมตลอดอะตาย headshot สามรอบเลย ไอ้มอสไอ้มอส เนี่ยไอ้มอสเขาสดไว้ถือ
ไม่เคยบัง
Deagle ไว้
โอ้ยไม่ทันแม่งกาดเข้าหัวเลย อะไรวะ
เออ
เออตาย
กดซีโฟแล้วเนี่ย
โดนหลอย
อีห่า
เล็บจิบ
โดนหลอย
เล็บยาว จะมีเล็บยาว
ทีมตำรวจเหลือสามโจรเหลือสอง
สู้ๆครับ ผมเป็นแกปเปอร์ดีกว่าวะ <laughs> เก็บปืนเอา เฮ้ยมันบุกมาแล้ว
แม่งอยู่ไหนกันวะ
ทำไมมันไม่ปิดให้นี่วะดูเฉพาะทีมเรา
ไม่รู้
มันโกงไป ดูได้สองฝั่งเลย
ถ้าคุยไม่กันก็เรียบร้อย
อืมก็อย่างเงี้ย
ไม่หรอกแต่ผมว่านะเคาน์เตอร์เคาน์เตอร์นี้ยังไงยังไงก็เห็นอยู่ดีอะถ้าเกิดมันยิง
อย่างอย่างน้อยๆอ่ะอย่างน้อยๆอ่ะพิมพ์บอกกันไม่ได้เพราะคนตายมันพิมพ์ให้คนเป็นมันไม่เห็น
อ่าแล้วไม่ใช่แล้วไอเนี่ยเวลายิงกันมันก็เห็นจุดในแผนที่อยู่ดีเหมือน Call of Duty
เฮ้ยอย่าซุ่มสิจ๊ะ แต่เนี่ยไม่กล้าไป ไอ้ไอ้ฝั่งเราก็เฝ้าซีโฟไว้พวกก็ไม่กล้าเดินมาแล้วเนิบ
เวลาหมดเราชนะอยู่ดีไง
แน่นอน <laughs> ไม่ต่างคน
ไม่หากันไม่เจอ
ต่างเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไปจ้าเอกแล้วเดี๋ยวไปจ้าเอกแล้ว ย่อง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  ไปแล้วไปแล้ว
ตำรวจโดนแดกแน่เลยวะ
ไปแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเดินไปนิดนึง
อ๋อเห็นแล้ว ไม่เห็นแล้วไม่เห็นแล้วไม่เห็นแล้ว
เนี่ยเนี่ยเนี่ยโหวตโหวตอีกอะ
ตูม
เนี่ยมันชอบมีโหวตอย่างเงี้ยผมไม่ชอบเลย
มันโหวตเพราะว่าไอ้คนนั้นมันหาไม่เจอหรืออะไรสักอย่างโรคจิตไอ้พวกเนี้ยผมกดโหวตใหม่ไปละ
เลยรำคาญเนี่ยเวลาไปเล่นกับคนอื่น
Come on, come on, chop, chop.
ชอบโหวตอะไรกันตลอดเลย
อ้าวโคโดโมะโดนเก็บไปแล้วนะ
อ้าวค่อยสวยแล้ว
ตัวหลายทีมเราโดนเก็บไปแล้วอุ้ย
นี่
โอ้เยอะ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 ผมไม่โอ้โอ้แหลกแหลกแหลก
ทันรัก
แหลกโอ้ยแหลก โอ้แหลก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 
แม่งเอ้ยไปเก็บปืนชาวบ้านแล้วมา สงสัยต้องปิดแล้วว่ะไอออโต้เก็บปืนเนี่ย <laughs> แม่งแย่ แต่โหวตอีกแก ใครเล่นไม่ดีนี่โดนเตะหมด
เออ อยู่ไหนกันวะโอ๊ย ไอเชี่ยหวาน
เกลียดตัวเกิน
ไอเชี่ยหวาน
อะไร
แม่ยิงกูตาย
ตุ่มตุ่มตุ่ม
โอ้โจเลยเพียบเลย
ไปข้างบนข้างบนเฮ้ยบอสบอส บอสโดนลอยตูด
เรียบร้อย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 สามศพ
บอสเจอหลอย
โอ้ยเขาหล่อยมั่งเขาหล่อยคืนเนี่ย ลาโหสามศพ
เฮ้ยสองสองแล้ว
หลับ
ผมแม่งถือ เอ ดับเบิลยู พี ทั้งคู่เลยวะ พวกเคียนี่แม่งรวย โอ้เยอะจะเอกกันแน่มึง
เรียบร้อย
เรียบร้อย
เจอรัสเซียค่ะ
แม่ง
No Russian remember
โนรัสเซียนเลยมึง
No Russian เห็นแล้ว
เรียบร้อยโนรัสเซียน โอ้ย
Remember No Russian
แม่นมากร้อยนัด อ้าวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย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 
เด้งเด้ง
ระเบิดไม่รักดีอะ
ร้อนแรง
นะมึงเตะอีกแล้วอะไรเนี่ย
จะเตะคนที่เก่งที่สุดในทีมเลย รำคาญอะโหวตมาก
เออ
บอกบอกชื่อได้ไหมว่าอ๋อ
ปิดโหวตไม่ได้เลย
เออมันมันก็ขึ้นอยู่นี่ว่าว่าไอไอไอรัสเซียแม่งโหวต
มีทั้งรัสเซียทั้งญี่ปุ่นเลยนะ
ไอ้จริงๆตำรวจไม่ต้องวิ่งหาเฝ้าระเบิดกับเขาหรอกเพราะยังไงโจรก็ต้องมาเอาเลยใช่ไหมล่ะ
มาแล้วมาแล้ว
เอาละวะ Remember no Russian ทำไมมันจุดเดิมเลยวะ
อ้าว เฮ้ยเจะ ได้ยินเสียงแล้วได้ยินเสียงแล้ว
แปดเจ็ด
เก้าถ่วงเวลาไว้
โอ้โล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 เย็ด
เกือบไปแล้ว
เกือบไปแล้ว
แม่งโปรเปล่าวะทำไมแม่งยิงแบบสุดยอด นี่ดัดเลยครับดัด
อดมากอดมาก
ดัดครับดัดดัด
ตัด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 
ดัดดัดดัด
ดัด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 ทุกคนครับอ่าเราจะไปกูกันทีมตำรวจนะฮะ
ตัดตัดตัด เฮ้ย ตำรวจนะโอเคโอเค
จัดปลาครับจัดปลาครับ
กดให้เร็วๆนะฮะ
แน่นอนครับแต่คุณต้องโหลดให้เร็วๆนะครับ